อ่ะได้มาแล้วนะคุณสำหรับสูตรกลูต้าชามานะคะ ที่นาราเขาโดนจับเกี่ยวกับเรื่องวัตถุออกฤทธิ์นะเขาเป็นพรีเซนเตอร์อยู่เนาะคราวนี้เนี่ย ก็ขอบคุณแม่มิ้นพ่อภูน้องตันยงนะที่ส่งมาให้นะคะ คราวนี้ก็เราจะมาเช็คสูตรกันวันนี้ว่าสูตรเนี้ยกลูต้าชามาเนี่ยค่ะเขาช่วยเรื่องอะไรแล้วก็ส่วนประกอบเขามีอะไรนะวันนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องที่มีวัตถุออกฤทธิ์เนอะเราดูที่สูตรของเขาล้วนๆที่เขาจดแจ้งกับอย.นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบรูปฉลากข้างขวดของเขานะคะ เดี๋ยวให้น้องพลอยช่วยดูนะว่าเขามีอะไรบ้าง
ซึ่งจากที่พลอยดูกับพี่หม่องมาเนี่ยมีทั้งแบบตัว active เนี่ยทั้งผ่านแล้วก็ไม่ผ่านเนาะซึ่งตัวที่ผ่านอ่ะพลอยมองว่าตัว L-glutathione อ่ะเขาทำปริมาณมาค่อนข้างที่จะตรงงานวิจัยซึ่งทางแบรนด์เขาใส่มา250มิลลิกรัม ซึ่งถ้าดูงานวิจัยหลายตัวค่ะเขาบอกปริมาณเท่านี้ก็เห็นผลนะแต่ต้องกิน2เดือนขึ้นไปซึ่งถ้าทางแบรนด์เคลมว่า7วัน10วันเนี่ยอันนี้มัน overclaim ไปนิดนึง
นะถ้าเขาเคลมแบบนั้นจริงนะอันนี้เราไม่รู้นะแต่ว่า
ใช่ใช่ อืม
ถ้าตามงานวิจัยมันควรจะเห็นผลที่ประมาณ2 เดือน
2 เดือน
ถึงลดการสร้างเม็ดสีผิว คราวนี้อย่างที่บอกวันนี้เราจะอิงงานวิจัยเนาะคราวนี้ถ้าเรามาดูที่ตัว active อื่นนะที่อยู่ในสูตรซึ่ง
อืม
ขับมองว่าที่เหลือเนี่ยมันยังค่อนข้างน้อยมากเมื่อเทียบกับงานวิจัยอะส่วนตัวหมองยังไม่ให้ผ่านนะถ้าเป็น active อื่นนะ
อืม
อย่างแบบคุณจะเห็นขออนุญาตดูใกล้ๆ Fish Collagen Peptide อย่างเงี้ยค่ะใส่มา100มิลลิกรัมเองอะในขณะที่ถ้าช่วยเรื่องผิวหลายๆ paper เขากินที่ 5,000 นะคุณกี่เท่าอะ50
ใช่
เท่าใช่ไหมแล้วก็อย่างวิตามินซีนะคะใส่มา60มิลลิกรัม acerola cherry ใส่มา60มิลลิกรัมซี ในอาหารเสริมมันใส่ได้เท่านี้แหละ <laughs> มันใส่ได้ไม่เยอะไปกว่านี้แล้วคุณ60มิลลิกรัมเนี่ยช่วยได้แค่สุขภาพพื้นฐานไม่ได้ช่วยเรื่องผิวนะคะก็มาต้านอนุมูลอิสระนะคนที่อยากจะขาวใสเนี่ยเขากินกันที่ประมาณ 1,000 มิลลิกรัมเนอะแล้วก็ acerola cherry ก็ใส่เหมือนมาช่วย
นิดๆหน่อย
เพิ่มการดูดซึมซีซึ่ง60มิลลิกรัมเนี่ยได้ซีไม่เท่าไหร่ได้ฟลาโวนอยด์ไม่เท่าไหร่นะคะตัวสุดท้าย
ๆอืม
coenzyme Q10 ตอนแรกพี่ดูว่าโอเคอะพลอยที่พี่ถามพลอยอะ 30มิลลิกรัมใช่ไหมแต่ถ้าเรามาดูที่เปอร์เซ็นต์โคไซคิวเทนคือแบบ
อืมอืมอืม 10% เอง
coenzyme Q10 10% อะมันน้อยมากอะคุณเพราะงั้นสูตรนี้เราให้ผ่านในแง่ของกลูต้านะซึ่งเขาก็ใช้ชื่อกลูต้าตรงตัวอยู่แล้วค่ะก็ถือว่าโอเคแต่สารอื่นที่ใส่มามันเป็นลักษณะแบบ
อืม ดีดดีดมา
ดีดมา
ดีดพอมาให้ดูมีอะไร
ก็แล้วแต่วิจารณญาณของคนกินแล้วกันนะถ้าอยากขาวใสก็ช่วยว่าก็มองว่าช่วยได้อยู่ที่ประมาณ2เดือนนะคะ
อืม